ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาชุดละหกสิบบาทนะครับทุกคน ชุดละหกสิบบาทนะฮะ อืม สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ หาดวอนภาเจ้า จังหวัดชลบุรีนะฮะ ร้านกุ้งเต้นดั้งเดิมนะฮะ ร้านผมพามาดูร้านกุ้งเต้นดั้งเดิมวันนี้นะฮะ อยู่ตรงหน้าเซเว่นนะฮะทุกคนตอนนี้ เปิดบินแล้วนะฮะ ขายดีมากนะฮะตอนนี้ เปิดร้านยังไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วลูกค้าเขาแล้ว อ่าลงตักก่อนเลย นี่คือหกสิบบาทนะครับผม ยำกุ้งเต้นนะฮะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ หกสิบบาทนะ โอ้ยังเต้นดึกดีดึกดีอยู่เลยฮะตึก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 เลยฮะ รายแรกเป็นผู้สาวนะฮะ สวัสดีครับคุณลุง นะฮะ ลุงขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามสิบสามปีนี่
สามสิบสามปีแล้วฮะประจำอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะฮะ
ครับผม ไม่เมื่อก่อนวิ่งเล่ขาย มีวิ่งไปวิ่งมากะทีนี้เซเว่น
เซเว่นแต่ก่อนวิ่งใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้
มาเปิดตรงนี้ ครับวิ่ง
ตรงนี้จะอยู่ประจำอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
ครับทุกวันนี้อยู่ประจำตรงนี้
ลุงเปิดขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ปกติ มันจะสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
ครับแต่ว่าแล้วแต่กุ้งเขามาส่ง ส่งเร็วส่งช้า
อ๋อ นะฮะโอ้โหสี่โมงเย็น
ถ้ากุ้งกุ้งเขามาส่งเร็วกันเราก็ออกประมาณว่า
มีวันหยุด
แต่ก็ไม่ ไม่เกินสี่ห้าโมงเย็น
โอเคนะฮะโอ้ลูกค้าเข้าใหม่แล้วนะเดี๋ยวคุยกับคุณลุงต่อนะให้ลูกค้าให้คุณลุงทำงาน
ไม่เผ็ดนะลูกเนาะ
ไหน
จ้าจ้า
นี่เหรอ
เผ็ดไหมลูก
ไปทางนู้นเลยไปแล้วเหรอ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
สามสิบสามปีครับทุกคนนะฮะสามสิบสามปีขายกุ้งเต้นอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ไม่ธรรมดานะถ้าเกิด ฝีมือ อันนี้ก็อาจจะไปแล้วใช่ไหมฮะอันนี้ฝีมือแบบ
ครับผม
แบบเข้าขั้นนะลูกค้ามา หอมข้าวคั่วมากเลย
ครับ
อันนี้ของ ไม่ใส่พริกเลยใช่ไหมครับ <laughs> เคยกินบ่อยไหมฮะ ไม่เคยเหรอฮะ อ๋อ นี่ฮะโอ้โห
เครื่อง
ลูกค้าเข้ามาแบบไม่ธรรมดานะครับทุกคน
ทุ่มสองทุ่ม
เจ้าของแท้ดั้งเดิมอะอยู่หน้าเซเว่นนะครับทุกคนขายมาสามสิบสามปีนะฮะ มีวันหยุดวันอะไรไหมครับ
มีหยุดมันก็มีหยุดอะวันอังคารเทศบาลเขาห้ามขายก็เลยหยุด
อ๋อวันอังคารเลยต้องหยุดเขาเขาห้ามขายใช่ไหมฮะ
ครับ เออ แต่ว่าถ้ากุ้งไม่มีเราก็หยุดยาวเลย
โอเคนะฮะ
มันต้องมีคนหากุ้งส่งน้อย
ครับผม
ได้ครับ
ขายชุดเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับ
เอาสอง
อืม
โอเคโอเค ไม่คิวอาร์เลย
เดี๋ยวผมพามาดูเลยฮะทุกคนยำกุ้งแบบ อย่างนี้เลย หยุดวันอังคารนะนอกนั้นขายทุกวันนะฮะ
ครับผม
เวลาห้า
ถ้ามีกุ้งก็ขายทุกวัน
ถ้ามีกุ้งก็ขายทุกวันเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ครับผม
ขายดีมากครับเพิ่งเปิดร้านได้ไม่นานนะลูกค้ารุมแล้ว สุดยอดเลยฮะ อืม นี่กันอย่างนี้กันเลย อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ อืม ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาชุดละหกสิบบาทนะครับทุกคน ชุดละหกสิบบาทนะฮะ อืม ลูกค้าเข้ามาแบบ ตลอดแล้วนะฮะเพิ่งเปิดร้านเองนะฮะยังเพิ่งเปิดร้านเองนะฮะ สุดยอดแห่งความขายดีนะฮะตอนนี้กุ้งเต้น อยู่หาดวอนภานะครับตรงเซเว่นตรงนี้เลยนะฮะเซเว่นนะฮะ รับรองว่าอร่อยทุกกล่อง
ครับผม
<laughs> ลุงรับรองว่าอร่อยทุกกล่องนะฮะ
อ่า
อ๋อ อ่า ส่วนใหญ่แล้วมีแต่สาวๆมาเลยนะฮะ
อ่า
อ่าส่วนใหญ่แล้วมีแต่สาวๆติดใจรสชาติกุ้งเต้นของ คุณลุงนะครับ คุณลุงลงกุ้งวันละกี่กิโลครับเนี่ย
นี่ลงสิบห้าโล
ยี่สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าโอ้
ก็เนี่ย ไม่เสาร์อาทิตย์ก็โลสิบโลสิบสองโล
อืมโอ้โห ไม่ใช่น้อยๆนะกุ้งเนี่ย
ครับ
สิบโลโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
เก็บไม้หมดยังอยู่บ้าน
คือ ลุงรับรองว่ากุ้งเป็นทุกตัวนะ <laughs> กุ้งเป็นทุกตัวนะฮะ ไม่เป็นจับออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เล็กเล็กยี่สิบบาทไปเล็ก
จะได้สองช้อนใหญ่ๆนะฮะ หกสิบบาท คือตรงนี้จะเป็นหาดวอนภาครับทุกคนนะแดดตอนนี้แดดกำลังดีเลยนะ นะฮะแดดกำลังดีนะฮะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ถ้าเป็นบ่ายสี่โมงเย็นเนี่ยร้อนแน่ กุ้งยังเป็นๆอยู่เลยครับทุกคน นะฮะกุ้งอ่ะ สาวๆชอบ คุณลุงเปิดขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงกี่โมงครับ
บางที ของถูกอะ
แล้วแล้วแต่ของหมดใช่ไหม
ครับแล้วแต่ของหมด
อ๋อประมาณแล้วโดยทั่วไปแล้วประมาณกี่โมงครับประมาณ
ของหมด ถ้าปกติแล้วก็ยังขายดีได้ ไม่เกินเที่ยงคืนครับ สาม
สามทุ่ม
สามสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยเกณฑ์นี้
สามสามโอ้ คนกำลังเดินเนาะคนกำลังมาพักผ่อนนะฮะ
ใช่
ก็ ทุกคนครับก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาชิมเอ่อกุ้งเต้นแบบ original นะฮะกุ้งเต้นแบบ original อยู่ตรงเซเว่นฝั่งนี้นะฮะอยู่ตรงเซเว่นตรงนี้นะฮะแล้วก็มาเจอคุณลุงตรงนี้นะครับ ก็ ฝากมาอุดหนุนด้วยนะฮะอันนี้เป็นเจ้าแท้ดั้งเดิมนะครับของกุ้งเต้นชายหาดบางแสนชายหาดที่ชายหาดวอนภานะครับ
เดี๋ยว
คุณลุงเฉลียวนะฮะคุณลุงเฉลียวนะครับขายอยู่ที่หน้าเซเว่นชายหาดวอนภานะครับ ลองโทรมาถามดูก่อนนะฮะว่าเกิดวันไหนหยุดเผื่อมาวันไหนไม่เจอนะลองโทรมาสอบถามได้ที่ศูนย์ เก้าสี่หกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสี่หนึ่งนะฮะศูนย์เก้าสี่ หกเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสี่หนึ่งกับคุณลุงเฉลียวนะครับคุณลุงเฉลียวขาย เอาเฮ้ย กุ้งเต้น สาขา original นะฮะคือขายดีมากๆนะร้านนี้นะขายดีมากๆนะครับ
ครับผมครับเห็นไหมครับ เห็นไหม
นี่นะครับ ทุกคนก็จะคุณลุงก็จะประจำอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากมากินอยากมาอุดหนุนนะฮะ มาที่คุณลุงได้นะครับอยู่หน้าเซเว่นนะครับหาดวอนภาอยู่ข้างๆร้านไอ้ ไอ้ญี่ปุ่นนะฮะที่เป็น background ญี่ปุ่นอยู่ฝั่งนี้นะฮะเนี่ยนะครับถ้ามาก็ลองมาชิม มาดูกันนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าแท้ดั้งเดิมวันนี้ผมมีโอกาสได้มาถ่ายทำวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFoods นะครับช่องนี้นะฮะ ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะฮะวันนี้สวัสดีครับผม